เออ นี่ที่รัก เรื่องที่คุณขอมีแฟนอีกคนหนึ่งอ่ะ ผู้ชายคนนั้นเป็นใครหรอ
ก็
ที่รัก คุณจะทำอะไรอ่ะ
ก็ถ้าคุณตายอ่ะ คุณก็จะได้รู้ไงว่าผู้ชายคนนั้นอ่ะคือใคร ที่รัก คุณอยู่ไหนอ่ะถ้าคุณเป็นอะไรไป ฉันจะอยู่ยังไงอ่ะ
แบบนี้ก็แปลว่า เราก็ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆกันแล้วสินะ
ก็ฉันบอกคุณแล้วไงคะ ว่าถ้าใครมาขัดขวางเราอ่ะ มันจะต้อง
อีทนิว แล้วเนทล่ะ
ไม่นะเนท
เกิดอะไรขึ้นอะนิว
ถ้าไม่มีคุณฉันจะอยู่ยังไงอะ จดหมายลาตายอะ เมื่อกี้ เราทะเลาะกันหนักอะ ฉันผิดเองอะ เน็ตก็เลย
เฮ้ย งั้นเรารีบไปหาคนมาช่วยดีกว่า
เน็ต แค่เนี้ยแผนเราก็สมบูรณ์แบบแล้วไปกันเถอะที่รัก ที่รักไปกันได้แล้ว ผีผีผี
จะไปไหนกันดีอะ ไปลงนรกกันไหม
กูก็ตกใจ นึกว่าแผนของเราจะพังซะแล้วหาเอ้ย
ที่รัก คุณเห็นไหม มันตบฉันน่ะ
ดีเท่าไหร่แล้วที่เพื่อนกูไม่ถีบหน้าผู้หญิงอย่างมึงอะ
ผู้หญิงหลายใจเนี่ย ต้องทำยังไงดีนะ ถึงจะสาสม
คนพวกเนี้ย เราไม่ต้องไปทำอะไรมาหรอก เดี๋ยวเวรกรรมก็ตามทันมันเองอะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ